ผลไม้ โดยการสนับสนุนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ เราก็จะเป็นหน่วยงานนะครับที่ประสานความร่วมมือทุกหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยนะครับสถาบันวิจัยต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวเกษตรกรในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่มีผลต่อการผลิตทุเรียนเพื่อการส่งออกของประเทศไทยนะครับในส่วนผมเองก็จะมีความร่วมมือจากต่างประเทศเข้ามาร่วมด้วยนะครับ อย่างกรณีของนิวซีแลนด์นะครับที่เข้ามาร่วมด้วยนะครับ แล้วก็มีความร่วมมือจากประเทศจีนที่เข้ามาร่วมด้วย ที่เขาเองก็อยากจะเข้ามาร่วมมือกับเรานะครับ เราจะไปมองว่าการที่เราไปอะไรฮะไปเยี่ยมเยียนเขาหรือไปให้ความรู้เขาเนี่ยการที่จะผลิตให้ได้ทุเรียนคุณภาพดีเนี่ยมันอยู่ที่พื้นที่นะครับอยู่ที่ภูมิอากาศเพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เหมาะสมที่สุดแล้วการผลิตทุเรียนนะครับต่อให้ไปผลิตที่จีนผลิตที่เวียดนามก็สู้เราไม่ได้นะครับในเรื่องของคุณภาพ เพราะว่าในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสภาพดินเอยสภาพภูมิอากาศเอยแล้วที่สำคัญก็คือเกษตรกรของเราเนี่ยนะครับมีความรู้ความสามารถเรียกว่าเป็นต้นกำเนิดการผลิตทุเรียนก็ว่าได้นะครับในเรื่องการทำเชิงอุตสาหกรรมนะครับฉะนั้นแล้วการที่เรามีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศตรงนี้นะครับ ผมมองว่าเราควรจะต้องใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีเกษตรสมัยใหม่ นะครับ ตอนนี้เรายังเป็นเกษตรกะเอาอยู่ครับนะครับยังใส่ปุ๋ยกำมือสองกำมือกันอยู่เนี่ยนะครับหรือว่าใส่ปูนขาวเท่านั้นเท่านี้โดยที่เราไม่มีเครื่องมืออะไรวัดเลย ผมมองว่าเกษตรกรเองก็ต้องปรับตัวครับ ก็คือจะต้องใช้วิชาการมากยิ่งขึ้น การจะหาวิชาการอย่างที่ท่านอาจารย์พูดถึงนะครับว่าหน่วยงานเนี่ยมีการเปิดจัดอบรมเยอะมากเลยครับ อย่างกรณีของมหาลัยเองทุกมหาลัยก็จัดอบรมโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะว่าเราได้งบประมาณจากหน่วยงานต้นสังกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือว่าแหล่งทุนอื่นๆก็ตามเนี่ยนะครับก็คิดว่าเกษตรกรเองก็ต้องไปหาความรู้และอีกอันนึงเกษตรกรเองจะต้องเรียนรู้ว่าณวันนี้นะครับมันมีเครื่องมือวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย เราจะมามองว่าเฮ้ยวันนี้เราจะฉีดยาดีไหมนะครับแม้กระทั่งแอปพลิเคชันก็มีแล้วตอนนี้แอปพลิเคชันที่เป็นตัวบ่งบอกเลยครับว่าสภาพอากาศเป็นยังไงจุดที่ท่านยืนอยู่ด้วยนะครับก็มีถึงขนาดนั้นแล้วนะครับ ก็ต้องปรับตัวเองเกษตรกรเองต้องเรียนรู้เทคโนโลยีมากขึ้นนะครับ ก็คงจะต้องเลิกเกษตรการไอ้เกษตรกรที่ใช้กะเอานะเป็นเกษตรกรที่ใช้ความแม่นยำสูงนะครับหรือเกษตรแม่นยำนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องเข้ามาใช้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าสภาพดินเราเป็นยังไง เราต้องส่งตรวจนะเราจะบอกว่าดินเราเหมือนชาวบ้านมันไม่ใช่นะสวนเราอย่างเมื่อกี้ท่านอาจารย์ยังพูดถึงว่าการเก็บตัวอย่างดินก็มีผลใช่ไหมครับไม่ใช่ไร่หนึ่งเก็บตัวอย่างเดียวแล้วก็เป็นตัวแทนบางคนหนักกว่านั้นอีกร้อยไร่เก็บตัวอย่างเดียวแล้วก็ใช้ตามนั้นเลย แล้วบางทีก็เปิดตำราเอาแล้วก็ไปเชื่ออะไรครับไปเชื่อแหล่งโฆษณาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์ ดาวเทียมอะไรต่างๆ เยอะแยะครับ ถ้าเปิดไปทุกช่องแล้วก็ทุกคลื่นเลยครับไอสารตัวนั้นก็ดีไอนี่ก็ดี แต่ว่ามันไม่มีหลักการวิชาการรองรับเลยนะครับเพราะตรงนี้เองก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเกษตรกรเองจะต้องให้ความสำคัญและตระหนักนะครับ ก็คือเข้ามาหานักวิชาการ หรือบางทีเนี่ยนักวิชาการก็ไปหาท่านเองนะครับ ท่านก็ต้องให้ความร่วมมือ